กราบเรียนท่านประธาน คณะเซอร์ สวัสดีท่านผู้ปกครอง คุณครู และนักเรียนทุกคน ผมมาสเตอร์พนมไพรเทียนศรี
ดิฉันมิสพลอยไพลินนาโพตอง เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวพระราชประวัติสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
พระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นพระธิดาของนายพลอากาศเอก พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ และหม่อมหลวงบัวกิติยากร มีพระนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า สิริกิติ์ มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร ต่อมาในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วังสระปทุม และโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสิ้น สี่พระองค์ หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชทรงขึ้นครองราชย์ ได้โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และโปรดให้เฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จากนั้นต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ ขออภัยค่ะ ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ โดยมิได้คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปยังตำบลใดก็ตาม พสกนิกรก็จะเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าประชาชนชาวไทยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่เสื่อมคลาย ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม และด้วยความเชื่อที่ว่า พระองค์เปรียบประดุจแม่ของปวงชนชาวไทย ทั้งภาครัฐบาลและเอกชนจึงได้ร่วมกันกำหนดให้ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ เพื่อเป็นที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่าน และเป็นการสำนึกถึงพระคุณของแม่ทุกๆคนไปพร้อมกัน สำหรับคำขวัญวันแม่พระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ คือ สอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลาง ทำทุกอย่างพอดีมีเหตุผล ประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตน ย่อมได้คนดีพอต่อบ้านเมือง
ลำดับต่อไปเป็นการถวายพานพุ่ม โดยตัวแทนนักเรียน ตัวแทนพนักงาน ตัวแทนผู้ปกครองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ตัวแทนผู้ปกครองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตัวแทนผู้ปกครองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตัวแทนคุณครู และกราบเรียนเชิญประธานถวายพานพุ่ม เปิดกรวยดอกไม้ และกล่าวอาเสรวาท กราบเรียนเชิญครับ
ขอเชิญท่านผู้ปกครองยืนค่ะ
บทอาศิรวาท เทิดไท้องค์ราชินี แปดสิบสี่ พรรษา สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า น้อมถวายบังคมบรมบาท จักรีราชแม่มิ่งไทยในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี แปดสิบสี่ พรรษาสิงหามาศ ทวยราชปรีเปรมเกษมศรี เสด็จเยือนเกื้อหนุนอุ่นทวี พระบารมีปกเกตเปี่ยมเมตตา ศิลปาชีพทรงฟื้นฟูปูรากฐาน ทรงสืบสานมรดกอนักค่า หัตถกรรมทรงสร้างเสริมเพิ่มราคา ภูมิปัญญาช่างฝีมือระบือไกล อัญเชิญเทพทุกชั้นฟ้าอศิรวาท บรมนาถสิริกิติ์พิสิทธิ์ใส ขอพระองค์เกษมสารสรานฤทัย ปวงข้าไซขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เซอร์คริสตอฟ เพกานัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน พนักงาน และผู้ปกครอง โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม
นักเรียนทั้งหมดตรง
มโนและศิรกา นพระภูมิบาทปุญญาติเร เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสริ ดัง หวังไว้หฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเบิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี น้อมเกล้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาดุดีมหาราชา สาดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญปวงชนประชา ชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี น้อมเกล้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดี มหาราชินี
เชิญนั่งครับ สำหรับกิจกรรมในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเทิดไท้องค์ราชินี แปดสิบสี่ พรรษาในครั้งนี้ มีการประดับธงตราสัญลักษณ์ แปดสิบสี่ พรรษารอบระเบียงชั้นสอง
มีการจัดป้ายนิเทศตามชั้นเรียนต่างๆนะคะ ตลอดตลอดทั้งเดือนสิงหาคม
ฉายวิดีทัศน์พระราชประวัติพระบรมราชินีนาถในช่วงพักกลางวัน
ค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในงานครั้งนี้นะคะ ในลำดับต่อ